รับงานพรีเซนเตอร์อีกแล้วค่ะสำหรับ
ใช่ค่ะ
เจเกลของเรา
ใช่ค่ะ ก็
เป็นไงบ้างคะดาราสาว
ดาราสาวก็โอเคค่ะ วันนี้เวลางานก็เป็นใจค่ะ เป็นช่วงที่แบบพีคที่สุดแล้ว
ช่วงพี่พี่ยังไงพี่ชม
มียังไงคะพี่
พีคแบบว่ากำกำลัง
โอ้ย แบตมาเต็มไหมคะ
กำลัง alert เหรอ
กำลังเต็มหรือกำลังหมด
ก็จะเป็นช่วงสุดท้ายของแบตแบบก้อนแรกของวันอะไรเงี้ยค่ะ
ก่อนเติมเหรอ
ก่อนก่อนเดี๋ยวต้องไปเติมนมกับเติมนอนใช่ค่ะ แต่ว่าก็จะ แต่เขาก็สนุกค่ะสนุกค่ะ
ค่ะ
วันนี้ได้ได้ตามบีฟอยู่นะคะแม่
โอเคอยู่ได้ตามบีฟอยู่เพราะว่าจริง ๆ ก็ เหมือนออกงานบ่อยๆก็ organizer ก็จะเริ่มรู้ทางแล้วว่าเอ่อต้องมี
อะไรบ้าง
อะไรหลอกล่อให้น้องแบบว่า คือถ้าจะให้มานั่งเฉยๆเนาะมันก็คงเป็นไปไม่ได้เนาะเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เมื่อกี้พูดครบเลยนะคะ แบบว่าอูได้ใจ
ใช่ค่ะ
ห้องมา
เลยค่ะ
ใช่พูด
คุณแม่แอคซงแอคซ่า
ใช่ค่ะพูดครบ
ผู้บริหารยกนิ้วให้เลย
เหมือนเหมือนรู้สคริปต์ทุกอย่างเป๊ะเลยใช่ไหมครับพี่พี่ชม
ก็จริงๆก็เหมือนเขาเอ่อท่องมาตั้งแต่ตอนถ่าย ที วี ซี แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็วันนี้ก็ก่อนงานก็อาจจะเตือนเขานิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เออแบบย้ำหน่อยว่าจะได้
เออ ย้ำนิดนึงย้ำนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
ในวันนี้เป็นไงที่แบบว่าลูกค้า ทยอยแบบอุ้ยกระหน่ำ summer sale มากคุณแม่
Request อ๋อ
เออ
เออ
เออฮัลโหล
มาแล้ว
bye bye พี่ๆหน่อยเลย bye bye พี่ๆหน่อย
<laughs> เนี่ย
ค่ะ
ยิ่งนี่สามขวบครึ่งเนาะพี่ชม
อะไรอย่างนี้
ค่ะก็ขอบคุณทุกคนค่ะที่เอ็นดูแล้วก็เมตตาน้องเนาะค่ะ
ค่ะ
แต่ยังได้อีกค่ะ
ยังได้
ยังได้
<laughs>
ยังเหลือตรงอะไรบ้างคะแม่
ยังเหลือส่วนไหนบ้างคะแม่
คุณแม่เหลืออะไรบ้าง
คุณแม่ยืนยันว่า
ตอนนี้เหลืออะไรบ้างครับพี่
แม่คิดว่าเหลืออะไร
ก็ยังเหลือหลายหมวดอยู่นะคะยังได้อยู่ยังได้อยู่
เออ
เออ
ค่ะ
มันต้องมีหมวดไหนที่แบบว่าเฉพาะสำหรับเกลหรือสำหรับแม่หรือแพ็คคู่ดีแม่
แล้วขนมอะไรอย่างงี้เต็มแล้วเนอะแม่เนาะ
เอ่อชมว่าก็ก็ว่ากันไป
ค่ะ
ตามความเหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะดูเป็นตัวตัวๆไปเนาะแม่
ใช่ใช่
แต่แต่ช่วงนี้แบบน้องไปเรียนน้องอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเราจัดสรรเวลายังไงแม่เพราะบางทีแบบ
พี่ชม
ก็ส่วนมากจะพยายามให้เป็นวันเสาร์อาทิตย์แหละค่ะเออเพราะว่าเอ่อนอกจากว่ามันแบบ
ค่ะ
เอ่อมันไม่ลงตัวจริงๆอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องเป็นวันธรรมดาเนาะแต่ว่าจะพยายามไม่แบบจะไม่มีแบบไปเรียนก่อนแล้วก็มารับงานต่ออะไรอย่างเงี้ยคือเขาเขาไม่ไหว
กลัวแบบไม่เต็ม
ค่ะ ด้วยแล้วมันก็มันก็มากไปอะสำหรับสำหรับน้องอะไรเงี้ยค่ะก็ก็พยายามจัดสรรเวลากันไป
เหนื่อยเกินไป
improvise ไปค่ะ
ค่ะแสดงว่าแม่ชมทดลองแล้วว่าพอไปเรียนแล้วมารับงาน
อ๋อไม่ได้ทดลองหรอกแต่ว่าเราก็รู้อะเราก็รู้แล้วก็
ต่อมันไม่ไหว
คิดว่ามันเป็นความเครียดเกินไปสำหรับเด็กอย่างเงี้ยค่ะก็จะพยายามจะพยายามดูแล้วก็จะพยายามไม่ได้ให้วันมันแบบเหมือน
ค่ะ เออ
ติดกันมากเออแต่ว่าบางทีมันก็โดนนะที่แบบว่าเป็นวันติดๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะก็จะรู้แหละว่ามันอาจจะจะโหลดไปนิดนึงก็จะพยายาม
อย่างนี้ถ้าแบบ
จัดสรร
ครับอย่างนี้ถ้าแบบในอนาคตถ้าแบบน้องเรียนเต็มตัวมากขึ้นอย่างเงี้ยจะรับงานน้อยลงไหมครับ
เออชมว่า ยังไม่ได้อยากจะตั้งแง่อะไรอย่างนั้นนะเพราะว่าคือ เขาโตขึ้นก็เขาก็มีเด็กก็จะมีช่วงเวลา
อืม
ของเขาอะชมว่าดูไปตาม อย่างที่บอกอะ im improvise ไป
อืม
ดู ดูตัวเขาดูการตอบรับของคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะก็
เออ
อา
คือเราก็ไม่ได้อยากจะพูดว่าโอ๊ยเดี๋ยวซีเรียสขึ้นแล้วไม่รับแล้วจ้าแบบอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็ต้องดูก่อนว่าเออแล้วคนยังยัง welcome น้องยังอะไรอย่างเงี้ยอยู่หรือเปล่าก็ก็เนาะ
ค่ะ
improvise ไปค่ะ
กล้ากล้าปล่อยให้รับพรีเซนเตอร์เดี่ยวอย่างพี่ชม
ใช่
เออจริงๆได้อะค่ะแต่ว่ามันจะมีข้อจำกัดเรื่องเวลาที่มาอยู่บนเวทีแค่เนี้ยแหละค่ะก็ก็เอ่อก็ยังไงก็คือต้องต้องมีแม่ใช่ต้องต้องมีแม่ก็ก็แค่นั้นแต่ว่าบางทีก็บางงานที่เขาแบบอยากได้น้องจริงๆเขาไม่ได้อยากได้เราอย่างเงี้ย
<laughs> เออทำเออมันจะ
เออ
เราก็ทำ
ทำยังไงพี่ชม
เรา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 ฐานะเป็นพี่เลี้ยง
เราก็ไม่เราก็ เออเราก็คือเราก็ต้องก็ไม่อยากจะตัดโอกาสเขาถูกไหมคะอะไร
เออเออเออ
เออ
เงี้ยก็คือดูเป็นเคสเคสไปแต่ว่าเอ่ออย่างที่บอกคือยังไงถ้าแบบลักษณะงานอย่างเงี้ยก็คือยังไงก็ต้องแม่ก็ต้องมาด้วยอย่างเงี้ยมาอีเวนต์มาอะไรเงี้ยแม่ก็ต้องมาด้วยแล้วก็
แม่มาด้วย
ค่ะ
ถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าจะเป็นงานที่เขาทำคนเดียวแต่เราก็ต้องอยู่
ต้อง support
เราก็ต้องอยู่หน้างานอยู่ดีค่ะ
ใช่ใช่
อืมอะอย่างเวลามาออกงานเนี่ยพี่ๆจะบอกว่าเติมเกลเติมเกลนะแม่เนาะแล้วเกลเติมอะไรดีแม่ <laughs> นี
พ่อพ่อแม่แม่แล้วเกลต้องเติมอะไรมาก่อนคะ
่เกมเกลต้องเติมอะไรดีคะ
เกลก็ ก็จะมีรางวัลบ้างอะไรบ้างเติมน้ำตาลบ้าง
เออ เติมน้ำตาล
<laughs> ของของหวาน
เขาเขามีของมีของแบบว่า
ของหวาน
ถ้าทำงานดีวันนี้ต้องได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยแม่
เออจริงๆวันนี้เขาก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้ request อะไรไว้นะไม่ได้ดิวอะไรไว้แต่ว่าลูกค้าเขาก็น่ารักไงเขาก็ดิวแบบออกรถใหม่ให้
เอาเว้
เออคันนั้นเลย
อัน
ย
ใช่ไหม
นี้ตอน อันนี้ขี่ไม่หยุดแล้วครับ
ก็คือนี่เลย
ใช่
ไม่
ยัง
เออเล
ลงเลย
present ไม่หยุดเลยค่ะ
ิศ
เออ ออกรถใหม่ให้น้อง
เออ ใช่แต่ปกติอย่างถ้าวันนี้ถ่าย ที วี ซี ถ่ายโฆษณาอะไรเงี้ยมันจะเป็นวันที่งานมันจะค่อนข้างจะโหลด
ค่ะ
อ่า
ที่สุดละสำหรับเขาอะไรเงี้ยเพราะว่าก็จะประมาณครึ่งวันใช่ไหมคะแล้วเขาต้องใช้สมาธิใช้แบบเหมือนเออ
ครึ่งวัน
Energy
ต้องใช้ energy เยอะอะไรเงี้ยอันนี้ก็อาจจะมีต่อรองว่าเออถ้าทำได้ทำเสร็จก็จะแบบ
มีของขวัญ
ก็จะมีรางวัลอะไรเงี้ยเขาก็จะดีลกันไว้กับ acting coach เขาอะไรเงี้ยเออ
ค่ะโอ้โห acting coach
ส่วน
โดยเฉพาะ
ใช่
โดน
ใช่เขาจะมี acting coach อีกคนนึงเออ
เออแสดงว่า key man ในทีมเราก็คือสำคัญนะ
ก็จริงๆก็เยอะอะค่ะทำงานกับเขาเพราะว่าหนึ่งก็คือต้องสร้าง environment ที่เขารู้สึกว่าเขาไม่เข็ดขยาด
ปลอดอ่าอ่าอ่าปลอดภัย
อ่า
เออรู้สึกปลอดภัยแล้วก็คืออยากมาทุกครั้งแล้วก็
ใช่
enjoy ที่จะมาอะไรเงี้ยไม่ต้องไม่ต้องเด็กหรอกขนาดเราอะเรายังอยากเลือกทีมงานที่เราคุ้นเคยเลยถูกไหมคะของเขาก็ก็เหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็แบบยิ่งเรื่องแบบบางทีการที่ผู้ใหญ่ต้องการอะไรจากเด็กต้องการให้เขาทำอะไรอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
ค่ะ
มันก็ต้องเป็นคนที่คนสื่อสารกับเขาก็ต้องเป็นคนที่เข้าเข้าใจเขาอืม
เคย
บรรดาเพื่อนเกลสำคัญไหมครับแต่ละคนเวลา
ก็สำคัญสำสำคัญ
<laughs> เพื่อนรักเกล
ก็ว่าถ้าแบบเวลามีงานอะไรเงี้ยก็จะต้องแบบเหมือนโทรแบบว่าเช็คคิวเพื่อนเกลกันว่าเออมีแบบ
มีใครว่างมา
มีใครว่างมา support กันบ้างอะไรเงี้ย
เออ
แต่เวลาเพื่อนเกลเจอกับ
แต่อย่างของเออ
เกลก็คือมีไวรัลตลอดเลยครับแม่ชม
ใช่ใช่
คืออย่างล่าสุดก็เป็นโหนกับไอซ์
ลอยกระทงล่าสุด
อ๋อโหนกับ
โหนกับไอ
ห้ามพี่ไอมีแฟนค่ะ
ไอค่ะ
ได้ออกเลยเหรอครับน้องอยากออกเลยเหรอครับ
ผลกับไอผลกับไอ ผลกับไอแล้วมีการแบบว่าเขาเรียกว่ามีมีมีเคสกันระหว่างพี่เกลกับพี่ยุ
ร้องเรียน <laughs>
แต่แปลกนะเขาก็ไม่เคยดูนะ
เอาเหรอ
เขาก็ไม่เคยดูนะแต่ว่าเออเขาก็แบบเออ
เออ
ก็ทำได้
เขาก็ทำได
เขาทำได้
้เออ
แล้วแม่เช็คเทปไหมก่อนก่อนไอ
ต้อง on
ไม่
ปล่อย
air
ตอนนั้นเขาอาจจะได้ยินได้ยินอยู่ตอนที่เขาถ่ายกันเราก็นั่งอยู่แถวนั้นแหละเลยก็ก็ได้ยิน
อ๋อ แม่ก็แอบหูหึ่งไปไหม
<laughs> ก็แอบคุณก็ตลกดีอะตลกดี
เออ คุณต่อยผมผมต่อยใครอย่างเงี้ย
เป็นเรื่องที่แม่รู้มาก่อนไหมคะว่ามันเกิดขึ้น
ผมต่อยปลอม
คือมันเป็นเรื่องประจำใน
กับพี่ๆน้อง
ประจำบ้าน
บ้านอยู่แล้วอ่ะเป็นเรื่องเออชิน
อ๋อ แสดงว่าแม่ชินแล้ว
เหมือนเขาเล่นกันแบบนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะแหย่กันไปแหย่กันมาอะไรเงี้ยแล้วพอแหย่กันมากๆก็โกรธกันจริงอ่าพอ
อ่า
เออ
โกรธจริงก็มาฟ้อง
เออ
เออแม่
จริงๆก็เป็นทั้งสามคนแหละนี่ฉันว่าพี่น้องเป็นทุกบ้านเหมือนเล่น
เออ อ่าใช่
แล้วก็พอพอโกรธกันเสร็จใช่ไหมจะให้แม่ชี้ผิดชี้ถูกให้เราตัดสินให้เราแบบอะไรเงี้ย
ค่ะ เออ
อ๋อ
บางทีเรายังเอ็ดไม่เสร็จเลยไปเล่นกันต่อละ
ทำไง
เออ
ตายแล้ว
อะไรเงี้ยเออ
เรายังพิจารณาคดีอยู่
เออเรายังแบบว่าเออยังไม่ยังอบรมไม่เสร็จเลยก็ไปเล่นกันต่อแล้วก็
เออ
หายละ
คิกคัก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 อะไรเงี้ย
หายละ
แล้วก็รักกันดีเลย
แล้วก็แล้วก็
รักรักกันเสร็จแล้วสักพักก็เล่นแรงขึ้นแรงขึ้นก็
เล่นกัน
อ่ะก็กลับ
ตีกัน
ตีกันอีก
มาก็
ใหม่
เออ
กลับมาอีก
ใช่ก็เป็นลูปอย่างเงี้ยค่ะจนตอนหลังก็บอกว่าเออ
เลิศ
แบบถ้าจะทะเลาะกันก็แยกกันสิเธอก็ไม่ต้องเล่นด้วยกัน
เออก็
เออ
เธอก็แบบเธอก็ต่างคนต่างไปสิเธอแบบคนนี้มาฟ้องเราก็จะบอกว่าถ้าเขาไม่น่ารักเขาแบบเขากวนเธอเธอก็เธอก็ไม่ต้องไปเล่นกับเขาสิ
ไม่ ก็ไม่ทำ ก็ไม่ต้องไปเล่น
เออ
ก็แบบ เราก็ไปเล่น แล้วก็ทะเลาะกัน
<laughs> เวลา
ส่วน
เวลา
อะไรเงี้ย
ส่วนใหญ่จะมาฟ้องแม่หรือว่าป๊าป๊ามากกว่า
ก็ไป
ฟ้องแม่
พ่อแม่
ฟ้องแม่ก่อน
ฟ้องแม่พ่อจะไม่ค่อยรับเรื่องเท่าไหร่
แม่อยู่เยอะกว่า
<laughs>
ค่ะก็จะไป
<laughs> เวลาพิจารณาคดีอย่างเงี้ยเวลาแม่สอนแม่สอนยังไงแม่เพราะแบบลูกก็ยังเล็กหมดเลยเนาะแม่เนาะ
คือหลังๆเราก็จะรู้แล้วอะว่ามันพอกัน
ค่ะ
เออ
ก็จะแบบใช่แล้วเราไม่บางทีแบบเหมือนเขาเล่นกันเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์อะไรเงี้ย
ทุกคน อ่า
ก็ไม่รู้จะตัดสินยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีแค่ว่าจะมีแค่ว่าถ้าแบบ ถ้าเล่นแรงจริงๆอะไรอย่างเงี้ยมีการเจ็บตัวอะไรอย่างเงี้ยกันจริงๆอะไรเงี้ยซึ่งส่วนมากถ้าไอ้คนที่มันทำอีกคนนึงเจ็บตัวมันก็จะรู้สึกผิด
อ่า อ่า
แล้วเขาก็จะแบบเหมือนคอตกมาแหละอะไรเงี้ยอาจจะมี
อ่า
มุมมิมุมมิแก้ตัวนิดหน่อยแต่ว่าส่วนมาก เด็กก็จะไม่ปิดไม่ได้อะถ้าตัวเอง
ก็ยัง
อ่า
ทำผิดจริงอะไรอย่างเงี้
อ่
แม่แฟนๆคิด
ยค่ะ
า
ถึงพี่สาวคือต้องบอกคุณมาอยู่จะมีได้เห็นผลงานอะไรที่เป็นพรีเซนตรงพรีเซนเตอร์ไหมเพราะเหมือนช่วงนี้น้องแบบไปหันทางเรียนแบบเต็มที่เลยแม่ผลักดันเรื่องเรียนเต็มที่เลย
ก็ จริงๆก็ถ้ามีที่คุณลูกค้า
ผิดเองเออ
เอ็นดูน้องอ่ะก็ได
ยัง้มีติดต่อมาบ้างไหมครับ
ได้ ก็มีบ้างค่ะ
อืม
มีบ้างมีบ้างค่ะ
แต่ว่าแม่ก็จะพิจารณาจากการที่แม่ให้ชนกับการเรียน นะครับ
ก็ เอ อจริง ๆ คือเขาเขาก็ยังได้แหละเออเขาก็ยังได้ เพราะว่าเขาไม่ได้ไม่ได้ busy เท่าน้อง แต่ว่าจริง ๆ ก็ถามว่าด้วยชั้นเรียนที่โตขึ้นอะไรเงี้ยค่ะมันก็เรื่องเรียนมันก็อาจจะซีเรียสกว่าเนาะเพราะว่าน้องยังแบบ เอ่อยังเป็น early year เป็นเป็นเหมือนอนุบาลอะไรเงี้ยค่ะเรื่องของวิชาการก็อาจจะยังไม่ได้แบบอะไรมากเออ
อืม
แล้ว
ก็อาจจะโดดได้มากกว่าพี่
เฮ้ยหรอ
ใช่เอ็นดู
แต่ใจเขาก็อยากมารับงานอะไรแบบนี้นะใช่ไหมว่าเขาช่วงนี้แบบ
ตัวเขา
เออชมว่า
มันไปกีฬงกีฬา
ถ้าถ้าถ้าแน่น คือถ้าชัดๆเลยคือพี่สายอะอาจจะไม่ค่อยกล้าแสดงออก ไม่ใช่ไม่ไม่กล้าคือไม่ไม่ได้ชอบใช
ที่อาย
เป็นคนที่
่ อาจจะไม่ได้ชอบมากสักเท่าไหร่แต่ว่า ถ้ามีงานมีอะไรแล้วแม่ขออะก็
จะมา
ก็ทำให้ก็ทำให้แต่อาจจะต้องแบบ
อืม
อาจจะฝืนตัวตนเขานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ทำให้ก็มีต่อรองมีแบบมีเปย์บ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แต่พี่ยุกับเกลนี่คือถอดแบบกันมาเต็มๆเลย
ใช่
โอ้โห
ก็เกลก็เหมือนยุตอนเด็กๆอะเนาะที่แบบว่า
ยุ
energy แบบ
เยอะ
ชอบอืมกล้าแสดงออก
อ่ะอย่างดาราสาวพักนี้เขาก็เติมพี่ๆวงบัสเยอะเหมือนกัน
ค่ะ
เป็นข้างค่ะ
ไปไหนแม่ออกงานที่ไหนต้องถามใช่ไหมว่าแบบเจอวงบัสหรือเปล่า
<laughs> ใช่ ก็เหมือนบางทีแบบ บางงานแม่ไปแล้วก็จะเจอน้องบางคนอาจจะไม่ได้ครบวงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
บางทีแม่ไม่ได้บอกนะเพราะบางทีแม่ก็ไม่ได้รู้ด้วยซ้ำว่าแม่จะไปเจอใคร
เออ
เพื่อนเกลเนี่ยแหละก็จะบอกว่าเดี๋ยวแม่จะไปเจอคนนี้นะ
เลย
เดี๋ยวแม่จะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้
ประมาณนั้น
ได้ข่าวว่าท่องทั้งวัน
แฟนชาญ
แฟนชานนั้น
ความจำดีมากนะคะ
ไปเรื่อยไปเรื่อยบางทีก็แบบ
เออ
เปิดเพลงแกะท่าอะไรเงี้ยเต้นด้วย
เอาเลย
แกะ
แต่ว่าเต้นเป๊ะแล้วนะ
แก่ท่าด้วย
เมนใครเพิ่มไหมคะแม่เขาเมนใครเพิ่มไหมคะ
แม่
<laughs> อ๋อเปลี่ยนก็ก็เปลี่ยนไปเรื่อยนะ
หรอ
เออ
แต่ที่หนึ่งในใจก็คือ
เออ
แม่คิดล่ะ
ก็จะมี
พี่ชาย
ก็มีพี่ไทยใช่ไหมคะแล้วก็มี ก็เห็นหลังๆก็พูดถึงคอปเปอร์
ครับโอ
อ่า
เออพูดถึงคอ้ปเปอร์
ละ
ทักแบบว่าพูดพูดชื่อเองเลยใช่ไหม
เออหลังๆจะมีพูดถึงคอปเปอร์แล้วก็อะไรอีกอะ
โอเคเนาะ
คนที่แม่ไปเจอที่มิลาน
ภูทัชชัย
อ๋อใช่
อาภูทัชชัย
ภูทัชชัย
คุณกัชชาตีตีหนุ่มหนุ่มตีเนาะแม่เป็นเทสหนุ่มตี
เน้นเน้นตีเน้นตีเออ
อ่ะแม่มาแล้วครับ
เกลน้องเกลเมนใคร
ใกล้อันนี้ใกล้แบตหมดยังครับคุณแม่
ฮะ
อ๋อยังมีแบตอยู่
แม่กำลังจะร้องเพลงบัตร
เอ้ย
ลองได้เปล่าเกลเกลลองได้ไหม
น้องเกลต้อง
ไม่
ลองโชว์หน่อยลองโชว์หน่อย
ต้องร้องแล้วล่ะ
เกลแฟนแฟนชันโชว์หน่อยสิ
อ่ะไปไหน
มันเตี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่
ตรงนิ้ว
เดี๋ยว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 ค่อยติดเดี๋ยวค่อยติด อันนี้เขายังไม่เข้าลูกไม่ต้อง
พี่ชมแสดงว่าอันนี้เข้าได้ถูกต้องไหม
โอ้พลังเสียง
เดี๋ยว
พลังเสียงเลย
เกลเกลจะติดให้แม่
เดี๋ยวขึ้นรถแล้วติดให้แม่เดี๋ยวขึ้นรถแล้วติด
เออเออ
อ๋ออยาก
อุ้ยจะติด
ไม่ต้องถกกระโปรงแม่
โอ้ยจะตกกระโปรงแม่ตรงนี้รู้
จะติดปัตเตอร์
เดี๋ยวดิ
เออ
อุ้ยระวังนะ
ติด
เออ
แล้วเดี๋ยวเอาไมค์เอาไมค์ลงให้หน่อยเอาไมค์ลงเอาไมค์ลง
เออไม่ลงเอาไม่ลง
เอาไม่ลงให้หมด
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่
แฟน
เออชุติ
วัดคิมจินวุกชัยยานนท์นัฐกิจ
ภูทัชชัยเดชาวัฒน์
อา
ชิรากร
จัง
กี
พิม
วัสสุ บี ยู
ยู เอส
บัตอินเทอร์วิว
บี ยู เอส
บัตอินเทอร์วิว
มีท่าเต้นด้วยนี่
เกลบัตมีกี่คนคะ
มีท่าเต้นไหม
มีกี่คนคะลูก
สิบสอง
โอ้
เกล
แล้วเมนใครเมนใครชอบใคร
ชอบสุด คะเกลชอบใคร
เน็กกับพี่ไทย
โอ้เน็กกับพี่ไทย
พี่คอปอ่ะพี่คอปอ่ะ
พี่คอปเปอร์อ่ะพี่คอปเปอร์
เฮ้ยเอ
เน็กกับพี่ไทย
พี่ภูอ่ะพี่ภูล่ะ
แล้วพี่ภูไปไหน
ได้ป่ะ
ชอบไหม
ไปเออไปเอา insert แม่
เอา insert แม่นะคะ